เอาขอถามผู้รู้หน่อยนี่ กำลังคิดแบบงงๆนะ ถังเนี่ย 3-4 ถังแล้วเอามาใส่เนี่ยบี้หมดเลยมันเป็นเพราะอะไร ทีแรกเราก็คิดว่าน้ำมันไม่เขาเรียกว่าอะไรอะเราปิดรูจนหมดมันไม่มีรูอากาศเข้าไม่มีรูถ่ายเททีนี้เราก็ใช้ลูกยางหนุนเลย นะหนุนให้ถังมันลอย น้ำมันก็ลงตามปกติแต่ว่า ถ้าเราไม่ใช้ลูกยางหนุนเนี่ยถ้าถังมันลงไปชิดสนิทเลยเนี่ยน้ำมันจะไหลออกนะครับจะไหลออกมา แต่พอยกลูกยางให้มันสูงขึ้นน้ำไม่ไหลออกนะน้ำไม่ไหลออกแต่ดูถังเนี่ย ทำไมถังมันบี้ขนาดนี้ ฮะ มันตกลงมันเป็นที่ตู้เราหรือว่ามันเป็นที่ถังกันแน่ ใครเคยเจอมั่งปัญหานี้ถังบี้ นะฮะ แล้วถ้าเอาลูกยางออกนะให้ถังมันลงไปอยู่ข้างล่างนะน้ำไหลออกมาอีกเปอะปะไปหมดเลยมันเป็นที่อะไรกันแน่เนี่ย เป็นที่อะไรกันแน่ ผู้รู้ตอบหน่อยแล้วเนี่ยบีขนาดเนี้ยเนี่ยบีเนี่ยบีบีแบบดูไม่จืดเลยดูเลยบี บีน่าเกลียดเลยดูดิ มันคืออะไร <laughs> มันคืออะไรฮะ ถังมันบางหรือเปล่าผมว่ามันไม่ได้เป็นที่ตู้เย็นละผมว่านะทีแรกก็โทษว่าตู้เย็นมันยุบมันเป็นนู่นเป็นนี่ผมว่าไม่ใช่ละผมว่าไอ้ถังรุ่นนี้มันบางแน่เลยว่ะ บ้านใครเป็นมั่งแบบเนี้ย คอมเมนต์หน่อยแล้ว